วันนี้นะครับภารกิจคุณพ่อก็คือ ซักตุ๊กตาให้พี่ปิณญ์นะครับ เอาลงไปแล้วนะ อ่ะก่อนที่จะซักเรามาดูชื่อตุ๊กตากันก่อนดีกว่านะครับ ตุ๊กตาชื่อนี้ชื่อ ปุ้มปุ้ยนะครับ ปุ้มปุ้ย คุณแม่ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ตัวไหน
ตัวนี้
บิทเทิล
บิทเทิลนะครับ ตัวนี้ชื่อบิทเทิลนี่เป็นเต่าทอง อันนี้ชื่อปุ้มปุ้ยนะจำดีๆนะ นี่ตุ๊กตาพี่ปิณญ์หลายชื่อนะ
จ้า
ต่อไปตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวแม่พา
ตัวนี้ชื่ออะไร
คนไหน คนนี้ชื่อปุ้มปุ้ย
ตัวนี้ชื่อปุ้มปุ้ยนะครับ ปุ้มปุ้ยใส่แมสด้วย เพราะว่าต้องใส่ให้ปิณญ์ดูนะ แมสปุ้มปุ้ยนะคะ ต่อไปตัวนี้ชื่อโพนี่ โพนี่นะคะ ต่อไปตัวนี้ชื่อไดโนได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 โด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 ที นะครับ ก็ประกอบ ตุ๊กตาพี่ก็มีหลายตัวเนาะนี่นะครับ ก็จะซักให้พี่ปิณญ์ทุกตัววันนี้แดดออกแล้ว นะครับผม ใส่ไดโนก่อนไดโนใส่เข้าไปไดโนนอนตรงนี้นะลูก
เอาบินเข้าไปด้วย
ไดโนใส่ตรงนี้ปุ๊บต่อไปก็เป็นโพนี่ใส่ตรงนี้ลูกนอนตรงนี้นะ
พ่อเอาไอ้นั่นโพนี่ออกหน่อยไอ้ที่ผูกคอนะ
อ๋อ
โอ้แม่ผูกตาแล้ว
ก็ซักไปด้วยกันอ่ะซักไปด้วยกัน โพนี่ใส่เข้าไป ปุ้มปุ้ยนอนนี่ลูกนอนนะนอนนะลูก
ซักทั้งแมสเลยเหรอ
ทำไมเลย อันนี้ชื่ออะไรนะ
บิทเทิล
บิทเทิลนะบิทเทิลก็นอนตรงนี้ลูก นอนไว้นะ
บิทเทิลที่สำคัญนะไอ้งอยๆนะปินชอบอม
ไงงอยนี่ชอบกดชอบกัดมากไงงอยนี่ต่อไป ปุ้มปุ้ย
อันนี้เปเป้
อ่ะปุกปุ้ยเปเป้เหรอว่าพูดผิดว่าพูดผิดตั้งแต่แรกเปเป้นะครับเปเป้เข้าไปแล้วอ่ะ
เปเป้
bye bye
เอาปินเข้าไปด้วยเอาปินเข้าไปเล่นกับเพื่อนด้วย
bye bye เดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงเจอกันปิดฝา สุดยอดเลยต่อไปใส่
ปัง เอาเพื่อนๆไปอาบน้ำนะ
เมื่อกี้พ่อใส่น้ำยาไปแล้วนะครับใส่ไปนิดหน่อยพ่อ นะครับผม
แต่เรียบร้อยยังพ่อ
ใส่ไม่ใส่ดีกว่าเพราะพี่ปิณญ์จะอม ไม่เอาครับแล้วก็หมุนเอาตรง ไหนดีนะ
เอาผ้าบาง
เอาผสมเลยดีกว่าเพราะว่าต้องซักนานๆหน่อยเพราะว่าพี่ปิณญ์อมสกปรกมากนะครับ เราก็ปรับมาที่โหมดอุณหภูมินู้นด้วย เอา40 องศาไปฆ่าเชื้อด้วยเนาะ แล้วก็ กด ให้ดูดีๆนะครับไม่ชัดอ้าว มาเราซักผ้าผสมนะแล้วก็มาที่ อุณหภูมิ40 ปั่น 1,200 รอบต่อนาทีนะครับ มาต่อวินาทีผู้ผิด แล้วต่อนาทีถูกแล้วล่ะ <laughs> แล้วก็กดตึ้ง โอเค bye bye
เจอกันตอนสะอาดเอี่ยม
เจอกันอีก1 ชั่วโมง 15 นาทีเจอกันใหม่